สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิปดวงความรักของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ ได้แก่ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ในหัวข้อนะคะ ใครที่คุณจะได้ใช้ช่วงเวลาดีๆร่วมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ใครที่พร้อมแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ขอดูกันที่พลังงานของชาวธาตุไฟกันก่อนนะคะ มันฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะ พลังงานของชาวธาตุไฟที่เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ พลังงานของชาวธาตุไฟที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ มันต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าคลิปนี้เป็นพลังงานภาพรวมอยากให้เพื่อนๆรับฟังเป็นแนวทางได้ถ้ารู้สึกว่าพลังงานตรงกับเรื่องราวของตัวเองนะคะ แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ตรงเนี่ยก็อยากให้รับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีไพ่2ไม้เท้านะคะ มีไพ่9เหรียญแล้วก็ไพ่ The Fool ขึ้นมานะคะ ต้องบอกว่าพลังงานของชาวธาตุไฟในช่วงเวลานี้คุณมีอิสระกับตัวเองมากๆเลยนะคะ อยากจะคิดอยากจะทำอะไรก็ได้ทำนะคะ ในสิ่งที่ตัวเองสนใจหรือว่าในสิ่งที่ตัวเองอยากทำนะคะ ช่วงเวลานี้คุณไม่ได้อยากผูกมัดอะไรกับใครเท่าไหร่นะ รู้สึกว่าคุณให้อิสระกับตัวเองอย่างเต็มที่นะคะ เหมือนกับว่าชาวธาตุไฟเนี่ยคุณแฮปปี้นะกับชีวิตของตัวเองนะคะ ในหลายๆด้านทั้งในเรื่องของการงานการเงินนะ แล้วก็รู้สึกว่าเราสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ ถ้าเรามีงานมีเงินที่มันดีหรือว่ามั่นคงอะนะคะ ทีนี้คุณก็รู้สึกว่ามันก็ตอบโจทย์แล้วนะ ในเรื่องราวของความรักเนี่ย จะมีหรือว่าไม่มีก็ได้ ไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับคุณ ถ้าเกิดว่าเจอคนที่ดี เจอคนที่เข้ามาแบบจริงใจ คุณก็พร้อมเปิดใจที่จะเรียนรู้นะคะ แล้วก็มีไพ่สองไม้เท้าขึ้นมาด้วยนะคะ จริงๆคุณอาจจะมีการตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่า partner นะคะ หรือว่าคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณจะต้องเป็นในรูปแบบไหนนะ หรือว่ามีลักษณะยังไงนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนคนนั้นนะคะ ที่คุณจะได้มีช่วงเวลาดีๆร่วมกันเนี่ย พลังงานเขาเป็นยังไงเอ่ย มาดูกันนะ มีไพ่10ไม้เท้าค่ะ มีไพ่5ไม้เท้านะคะ มีไพ่ Judgment นะคะ ต้องบอกว่าคนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่เรียกได้ว่าเหมือนกับมีภาระหน้าที่อะไรหลากหลายอย่างมากๆนะคะ สิ่งที่เขาต้องทำในชีวิตประจำวันมีภาระที่หนักอึ้งเลย แล้วก็รวมถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับเขาในตอนนี้ค่ะ อาจจะมีในเรื่องของ ความขัดแย้งนะคะ หรือว่าทัศนคติอะไรบางอย่างที่อาจจะทำให้เขามีปัญหาอยู่กับคนรอบข้างในเวลานี้ก็ได้ อาจจะเป็นผู้ร่วมงานเป็นต้นนะคะ รู้สึกว่าคนคนนี้ทำอะไรเยอะนะคะ แล้วก็มีความเหนื่อย มีความเครียดเกิดขึ้นนะ ในเรื่องราวของตัวเขาเนี่ยนะคะ แล้วก็มี judgment ด้วยนะคะ มนมองว่า คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณอาจจะเคยรู้จักมาแล้วก็ได้ เป็นอะไรเก่าๆที่มาฟื้นฟูกันใหม่ก็ได้นะคะ คนคนนี้เขาน่าจะเป็นคนที่เชื่อมั่นในเรื่องของการทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วอะไรแบบนี้ด้วยนะ เหมือนกับว่าเชื่อว่าการที่เราลงทุนลงแรงไปยังไง หรือว่าก่อนหน้านี้เราทำผลงานมาในรูปแบบไหนเนี่ย สิ่งที่เราจะได้รับตอบกลับมามันก็จะเป็นในรูปแบบนั้นนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูหน่อยลักษณะของคนคนนี้เพิ่มเติมนะคะ ที่ชาวธาตุไฟนะ จะได้มีช่วงเวลาดีๆร่วมกันนะคะ ลักษณะของคนคนนี้นะคะ คนที่จะได้มีช่วงเวลาดีๆร่วมกับชาวธาตุไฟนะคะ ชาวเมษสิงห์ธนูเนี่ย มีไพ่3ดาบ 1ดาบ แล้วก็ The Chariot นะคะ มนมองว่าอาจจะเป็นคนที่เคยเจ็บเคยจบนะคะ คนที่คุณเคยเคลียร์หรือเคยมีความเจ็บความเศร้าเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ค่ะ เรารู้สึกว่ามันเคยมีความชัดเจนเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์นี้ไปแล้วนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่คนคนนี้เขาจะมีลักษณะบุคลิกเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาอุปสรรคนะ แล้วก็มนมองว่าเขาค่อนข้างเป็นคนใจร้อนหรือว่ามีความมุทะลุมีอะไรหลายอย่างที่เป็นการดื้อรั้นไม่ยอมใครอะไรแบบนี้ด้วยได้นะคะ ก็ค่อนข้างอาจจะมีประสบการณ์เคยเจ็บนะคะ เคยเศร้ามาก่อนหน้านี้หรือว่ามีใครบางคนเคยเดินออกจากชีวิตเขาไปอะนะ มาเดี๋ยวเราขอดูหน่อยว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ลักษณะของคนคนนี้เพิ่มเติมนะ The Devil ขึ้นมานะคะ Page of Cups นะคะ เด็กถือถ้วยค่ะ แล้วก็มีไพ่ The Fool นะคะ พลังงานเหมือนกับตัวคุณในตอนแรกเลย คนคนนี้อาจจะมีเกณฑ์ในการเดินทางที่ค่อนข้างเยอะ หรือว่าคนคนนี้นะคะ เขาก็เป็นคนที่มีอิสระให้กับตัวเองมากเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณเคยปลูกต้นรักไปด้วยแล้ว หรือว่าลักษณะเขาอาจจะดูมีอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ มี The Devil ขึ้นมาด้วย หลายคนอาจจะทำงานในเรียกว่าธุรกิจกลางคืน หรือว่าทำงานในสายงานกลางคืนแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดด้วยเหมือนกันนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเพิ่มเติมซิว่าตอนนี้เขารู้สึกกับคุณยังไงนะคะ คนคนนี้อะนะ มีไพ่10เหรียญนะคะ คนที่คุณจะได้มีช่วงเวลาดีๆร่วมกันนะคะ King of Swords นะคะ แล้วก็ Page of Wands 10 เหรียญขึ้นมา ราชาถือดาบนะคะ แล้วก็มีไพ่เด็กถือไม้เท้าขึ้นมานะคะ มนมองว่าคนคนนี้นะ น่าจะเป็นอะไรที่เติมเต็มความรู้สึกคุณได้ดีเหมือนกันนะคะ ในตอนนี้ถามว่าเขารู้สึกกับคุณยังไง เราเห็นถึงเวลาที่เขามองมาที่คุณ หรือว่าสิ่งต่างๆที่เขารู้สึก เขาเห็นถึงความมั่นคง ความปลอดภัยค่ะ คนที่เติมเต็มความรู้สึกเขาได้ดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่สามารถให้เขาเห็นเป้าหมายหรือแนวทางในการก้าวเดินต่อไปข้างหน้าได้นะคะ เหมือนกับว่าเขาเห็นถึงว่าเขามีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างกับคุณได้นะ มาเดี๋ยวเราขอดูเพิ่มเติมหน่อยว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Temperance ค่ะ Seven of Wands นะคะ 7 ไม้เท้า แล้วก็มีไพ่ 6 ไม้เท้าขึ้นมานะคะ มนว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณตอนนี้ไม่ว่าก่อนหน้านี้มันจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้เห็นถึงในทิศทางของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ เห็นว่าเขาอยากจะพยายามอะไรบางอย่างแหละเพื่อให้ความสัมพันธ์มันมีการไปต่อข้างหน้านะคะ หรือว่าประสบความสำเร็จอย่างที่เขาตั้งใจไว้ มาขอดูเพิ่มเติมนิดนึงว่าแล้วหลังจากนี้นะคะจะมีการ take action อะไรเกิดขึ้นนะคะสำหรับคนคนนี้นะ Six of Cups ขึ้นมานะคะ Five of Swords นะคะ 5 ดาบเกิดขึ้นนะ แล้วก็มีไพ่ 8 ดาบนะคะ มนว่านะคะในการ take action ของเขามันอาจจะมีบางสถานการณ์ที่รู้สึกว่า คุณก็ยังมีการตั้งกำแพงหรือว่า มีเงื่อนไขอะค่ะ มันเป็นอะไรบางอย่างที่อาจจะไม่ลงล็อกลงรอยกันมากนะคะ มนว่าเป็นการที่เขาอาจจะพูดถึงสถานการณ์เก่าๆ เหตุการณ์เก่าๆ ที่เคยเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อยากให้คุณนึกหวนถึงช่วงเวลาดีๆเหล่านั้นน่ะนะคะ ขอดูเพิ่มเติมหน่อยนะ เกี่ยวกับการ take action ของเขาอะนะคะ ขอดูเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ Two of Cups นะคะ มีอะไรอีกจ๊ะ Nine of Wands นะคะ 9 ถ้วย 9 ไม้เท้านะคะ แล้วก็ไพ่เดทนะคะ คนคนนี้เขาน่าจะเป็นลักษณะของการแอบมองแอบส่องอยู่นะคะ ส่องจากระยะไกลหรือว่าส่องจากระยะใกล้ก็แล้วแต่ คือเป็นการประเมินดูสถานการณ์สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ มีการส่อง มีการเข้าไปดู อาจจะดูช่องทางโซเชียลมีเดียของคุณ Facebook Line IG อะไรแล้วแต่ที่เขาสามารถส่องได้นะคะ เขาก็จะประเมินดูสถานการณ์ว่าเขาควรที่จะเข้ามาในจังหวะไหนนะคะ มีไพ่2ถ้วยขึ้นมาด้วยนะคะ เห็นถึงอะไรบางอย่างที่อาจจะรู้สึกว่า เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาต้องทำอะไรบางอย่างให้คุณถูกใจ หรือหาสิ่งบางอย่างที่มันลิงก์หรือที่ถูกใจตัวคุณนะคะ สิ่งที่เขาจะ take action นะ ก็ปัญหาต่างๆที่มันยังเคลียร์ไม่จบก็ต้องเคลียร์ให้จบนะคะ พลังงานขึ้นคนเก่าๆค่อนข้างชัดเหมือนกันนะคะ มองว่าคนที่คุณอาจจะได้มีช่วงเวลาดีๆร่วมกันอาจจะเป็นคนที่คุณเคยจบเคย เทกันไปแล้วก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะคะว่าแนวโน้มนะคะ outcome จะเป็นอย่างไรนะคะ แนวโน้มจะเป็นอย่างไรคะ คนที่คุณจะได้มีช่วงเวลาดีๆร่วมกันนะ ชาวธาตุไฟแนวโน้มนะคะ The Star ก็มานะคะ มีไพ่อะไรอีกจ๊ะ The Lovers นะคะ แนวโน้มจะเป็นอย่างไรเอ่ย อาจจะด้วยหัวข้อนะคะ ค่อนข้างเป็นพลังงานบวกนะทุกคน ก็เลยมีความรู้สึกว่ามันขึ้นไพ่แบบค่อนข้างดีนะคะ มีไพ่ The Star The Lovers นะคะ แล้วก็ White Counselor นะคะมนว่าแนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นในเรื่องของการศึกษาเรียนรู้นะคะ การให้โอกาส การเปิดโอกาส การเป็นช้อยเป็นตัวเลือก เป็นทางเลือกนะคะ การได้ฟื้นฟูหรือมีความหวังอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมานะคะ ในความสัมพันธ์นะ ขอดูหน่อยว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุไฟนะคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรเอ่ย มีไพ่3เหรียญขึ้นมานะคะ อยากให้คุณลองคิดพินิจพิจารณานะคะ ลองตระหนักดูเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะหาจุดที่สมดุลจุดที่ลงตัวนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองในการควบคุมสถานการณ์สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ตัว Oracle Card นะคะ เขาจะให้ energy อะไรกับชาวธาตุไฟนะคะ ขอดู Oracle Card นะคะ Proteus นะคะ ยังไงคะเนี่ย โอ้โห ต่ออย่างแรกเลยนะ อยากให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณดีพอ ไม่ว่าคุณ จะมีความต้องการหรือมีเป้าหมายอะไรค่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะ เรียกได้ว่าลุกขึ้นมานะคะ ทำตามเป้าหมายหรือว่าบอกจุดประสงค์ของตัวเองนะคะ ให้อีกฝ่ายได้รับทราบก็ได้นะ รู้สึกว่าเป็น energy ของคนที่ไม่ได้อยู่เงียบๆหรืออยู่นิ่งๆค่ะ เป็นคนที่ เขา มั่นใจว่าตัวฉันดีพอ มั่นใจว่าตัวฉันมีคุณค่าพอประมาณนี้นะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า Crystal Card นะคะจะ บอกอะไรชาวธาตุไฟนะคะ Healing Message นะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ มีไพ่ Safety นะคะ Embrace the balance between Earth นะคะ and Spirit นะคะ มีอะไรอีกจ๊ะ Creation นะคะ มองว่าชาวธาตุไฟในช่วงเวลานี้นะคะ น่าจะเป็นช่วงเวลา ที่ คุณนะคะ อาจจะรู้สึกว่าบางคนนะ ในสำหรับบางท่านบางคนนะคะ จะรู้สึกว่าเรื่องของปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆค่ะ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนะคะ ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องราวดีๆเหมือนกันนะ ที่จะทำให้คุณได้มีพื้นฐานที่แข็งแรงนะคะ ในการที่จะ เติบโตนะคะ ในการที่จะเรียนรู้แล้วก็ เติบโตขึ้นอย่างแข็งแรง เพื่อให้เรามีภูมิคุ้มกันที่ดีในอนาคตได้นะคะ และอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้อง balance สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็บอกเลยว่า สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณต่อไปนี้คุณไม่ต้องกลัวหรือว่าไม่ต้องไปกังวลอะไรมากมายนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เรียนรู้ แล้วก็เป็นช่วงเวลาของการที่คุณจะได้ rebirth อะไรบางอย่างนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะให้กับชาวธาตุไฟนะคะ มันจะใช้เป็นสำรับนี้นะ Lady of Air นะคะ Four of Fire Aldervita of Air นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นหรือสถานการณ์ที่ไม่เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะ ความมั่นคงอะไรก็แล้วแต่นะ เราบอกเลยว่าเดี๋ยวชีวิตคุณหลังจากนี้ค่ะ พลังงานดีๆ ความมั่นคงในชีวิตหรือว่าพลังงานการ celebrate ในสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้ มันก็กำลังคืบคลานเข้ามาหลังจากที่คุณได้ผ่านพ้นพวกปัญหาอุปสรรคเหล่านี้ไปนะคะ ซึ่งมนมองว่าคุณ ถ้าคุณเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ทำตัวเองให้มีความพร้อมในช่วงเวลานี้ เห็นถึงพลังงานการสู้ไม่ถอยของคุณด้วยนะคะ คุณจะสามารถผ่านพ้นสิ่งต่างๆไปได้แน่นอนนะ มาดูลัคนาราศีของคนที่จะเข้ามากันนะคะ เขาเป็นใครเอ่ยคนที่คุณจะได้มีช่วงเวลาดีๆร่วมกันนะ ชาวราศีกันย์นะคะ ชาวราศีมีน ชาวราศีธนูค่ะ แล้วก็ชาวราศีพฤษภนะคะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ